ราศีกันย์ภพที่ 6 อริแห่งโลก ราศีแห่งสติปัญญาทางโลกที่เฉลียวฉลาด ราศีกันย์ภพที่ 6 อริแห่งโลก ถูกควบคุมด้วยดาวพุธ ดาวแห่งสติปัญญาและเป็นเพศกระเทย เป็นราศีธาตุดินปลายธาตุ มีนิสัยชอบคิด ชอบทำธุรกิจการค้าต่างๆ เฉลียวฉลาดไม่หยุดนิ่ง เป็นคนอ่อนโยน ปรับตัวได้ง่าย พูดจาไพเราะ มีมนุษยสัมพันธ์ดี มักเกี่ยวข้องกับหนี้สิน การแก้ปัญหา การบริหารธุรกิจ บุคลิกดูอ่อนโยนจริงใจ มีอวัยวะประจำราศีคือปอด ตับ ม้าม ลำไส้ มีอัญมณีประจำราศีคือมรกต ชาวราศีกันย์เป็นคนฉลาด ชีวิตมักมีอุปสรรคมาก แก้ปัญหาเก่ง ปรับตัวเก่ง เข้ากับคนได้ทุกชนชั้น ตั้งแต่ระดับล่างสุดถึงระดับสูงสุด เป็นคนนอบน้อมถ่อมตน ชอบยกย่องคนอื่น ชอบบริการคนอื่น จับจุดคนได้ ใช้คนเป็น เป็นภพที่ 6 หรือภพอริ อันหมายถึงศัตรูของลัคนาโลกคือราศีเมษ แต่ชีวิตมีโอกาสประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน และชีวิตครอบครัวสูงมาก เพราะฉลาดสร้างฐานะเก่งและเอาตัวรอดเก่ง ถ้าสนใจดูดวงหรือเรียนโหราศาสตร์ โทรติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0841547917 ค่ะ